เคี่ยวน้ำตาล เฮ็ดหยังเนาะยายว่าซั่น
เฮ็ดแต่ยาย
เคี่ยวน้ำกะทิใส่ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ สิเฮ็ดข้าวต้มผัด ได้ที่แล้วนี่ มีน้ำตาลมีเกลือ มีกะทิ ได้ที่แล้ว เฮ็ดข้าวต้มเนาะ นี่ข้าวก็ได้เตรียมมาแล้ว ข้าวเหนียวหนึ่ง ถั่วดำ เอ้ย ถั่ว ถั่วแดง ถั่วแดง ถั่วดำหั่นล่ะ มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเฮ็ดข้าวต้มผัดสูตรป้าอรพี่สาวลุงพลนี่ล่ะ ก็คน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 ใส่กันแล้วก็ไปห่อใส่ใบตองแล้วก็นึ่ง นี่ล่ะค่ะ บ่ได้ยากมากบ่ได้ยากดอกนี่ ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่นี่ เคี่ยวน้ำตาลกับกะทิเนาะ คนมันได้เข้ากัน คนไปคนมา ให้มันได้ที่ ให้มันเข้าเนื้อ ก็ไปห่อละบัดนี้ห่อใส่ใบตองมาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ มาพากันซอยห่อข้าวต้มน้ำปลาอ่อนเด้อค่ะ เนี่ยค่ะข้าวต้มผัดนี่ ข้าวเหนียว แล้วก็ถั่ว ถั่วแดง เป็นตาหวานแท้น้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกะ แกะอันน้ำตาลใหม่ก็เลยสะออนน้ำตาลหลาย เลยใส่หลายซุ่ม น้ำกะทิกล่องน้อย นี่ล่ะสูตรป้าอรเด้อ ไปห่อได้ละนี่ก็ได้ เดี๋ยวจั่งใดก็มาห่อซอยกันเด้อค่ะ คุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านน่ะนะ มาห่อข้าวต้มซอยป้าอรเด้อค่ะเด้อ แล้วล่ะบ่มีหยังหลายดอกนี่ ห่อได้ละนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอรเด้อค่ะ สูตรข้าวผัดใส่ถั่วถั่วถั่วแดง ข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัดใส่ถั่วแดง